เอาครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี อ้าวยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยามเช้าๆกันมื้อนี้นะครับจะพาไปจีบสาวลาวกันเบิดมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้นะครับ จีบสาวลาวกันนะครับ หนุ่มลาวหล่อๆสาวลาวสวยๆถือขันสบู่อยู่ฝั่งโขงกันหยาบๆอยู่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับอ่ะไปกันครับผม ลาวพัฒนาของวันจันทร์นะครับวันจันทร์ วันจันทร์นะครับ วันจันทร์ที่สี่กยนะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ อ่ะ วันจันทร์ที่สี่กันแล้วนะครับ เริ่มต้นเดือนใหม่นะครับพี่น้อง อีกบ่กี่ มื้ออีกบ่กี่วันกะเข้าพรรษา เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำโอ้ออกพรรษาเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำ กระตกมาหน้าแล้ง พอหน้าแล้งมาก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาอีกหมุนเวียนกันจังซี่พี่น้อง เอฟ ซี แป๊บเดียวนะพี่น้องเนาะ ฉะนั้นแล้ว อ่ะต้องขยันกันสักหน่อยนะครับพี่น้องเพราะว่า แต่ละมื้อแต่ละปีแต่ละเดือนก็เร็วเสียเหลือเกินนะครับ แต่ว่าก็เดือดตน อ่าเห็นใจ อ่าซุ่มอ่าเขาเจ้าที่ส่งงวดรถนะพี่น้อง <laughs> พอดีสิ้นเดือนไวๆนะพี่น้องเนาะคันงวดรถ <laughs> นะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะมาเบิ่งลาวพัฒนากันนะครับผม เอาใจช่วยกัน สู้ๆกันเด้อพี่น้องเด้อ สู้ๆกัน นะครับอ่ะมาเบิ่งลาวพัฒนากันครับผมเพื่อจะได้ อ่าเอาไปเสี่ยงโชค เพื่องวดรถกันนะครับ ลาวพัฒนาของนะครับ เอาของบ่าวแหลมก่อนนะครับพี่น้อง ของบ่าวแหลมพ่อในมีนะครับพี่น้องเอาของ เซียนนาดีนะครับเซียนนาดีก่อนนะครับ เซียนนาดีนะครับพี่น้อง อ่าบ่าวแหลมเด่นตัวอยู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ฉะนั้นเอาของเซียนนาดีก่อนนะครับ เซียนนาดีลาวพัฒนากันนะครับ นะครับผม เอาครับผม เมื่อเบิ่งกันนะครับพี่น้องอย่าสับสนเพราะว่า หวยรัฐบาลไทยกับหวยรัฐบาลลาว ออกพร้อมกันเมื่อเดียวกันนะครับก็ได้สับสนว่า บ่ได้เบิ่งบ่ได้เข้ามาเบิ่งถ่ายทอดสดของแอดนะครับ ถ่ายทอดสดหวยลาว ก็มาเบิ่งผลออกกันนะครับว่า มาตัวใดออกตัวใดกันนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บางคนก็ อ่าค่าตื่นเต้น โชคหมานกันในรัฐบาลไทยกันอยู่ก็เลยบ่ได้เบิ่งกันนะครับว่าหวยลาวออกตัวใด นะครับเลขหกตัวเจ็ดสามแปดสองสามสาม เจ็ดสามแปดสองสามสามเด้อ นะครับเลขสามตัวกับสองสามสาม นะครับสองสามสาม แปดสองนะครับอ่ะถ้าอ่านผิดอ่านถูกกะขอโทษขออภัยหลายพี่น้อง เอฟ ซี ถ้าบ่ผิดบ่ถูกก็บ่แม่นแอดเก้าแปดเลยพี่น้องเป็นสัญลักษณ์มาตั้งแต่เริ่มเปิดช่องเลยพี่น้องเนาะ อ่านผิดอ่านถูกก็ธรรมดานะครับพี่น้อง เอาทีนี้มาเบิ่งหลักฐานนะครับหลักฐานของเซียนนาดีงวดที่ผ่านมา เป็นจังได๋เขาบ่นะครับ อ่ะมาเบิ่งกันนะครับ แอดตามได้แปดสำนักกันเท่านั้นพี่น้องงวดที่แล้วนะครับ เพราะว่า อ่ารัฐบาลไทยมา กันนะครับ ก็เลยได้แปดสำนักงวดนี้จะเอาให้เก้าสำนักคือเก่านะครับพี่น้องบ่ต้องเอาหลายบ่ต้องเอาสิบสอง สิบสามสำนักดอกพี่น้อง เอาแค่เก้าพอเหมาะนะครับเก้าดีสิบดีเนาะ เอาเสียนาดีงวดที่ผ่านมาวันศุกร์นะครับวันศุกร์ นะวันศุกร์ อ่ะวันศุกร์ ที่หนึ่งที่ผ่านมาเซียนนาดีให้วิ่ง บนล่างเจ็ดกับสองนะครับเข้าที่สองนะครับเข้าที่ตัวร่องนะครับ แต่เซียนนาดีเด่นที่เจ็ดอ่ะเข้าที่ตัวร่องกันนะครับ เข้าที่ตัวรองกันนะครับนี่ครับ สองบนสองล่างนะครับพี่น้อง สองบนสองล่างกันนะครับเซียนนาดีนะครับ เอาจับคู่นะครับเซียนนาดีจับคู่ นะครับ ข้างบนออกสองสามสามนะครับบ่เข่านะครับ ข้างล่าง ก็บ่เข่านะครับข้างล่างออกแปดสองนะครับ นี่ครับ อ่ะเบิ่งกันไปน้ำพี่น้องพี่แล้วจะหาว่า อ่า บอกไปว่าตรงนะพี่น้อง นี่ครับ ข้างบนออกสองสามสามนะบ่มีนะครับแต่ว่าติดติดวิ่งสองบนสองล่างนะครับ ล่างกับบ่เข่า สรุปแล้วเส้นดี เขาตะเล็กวิ่งนะครับเขาตะเล็กวิ่งอ่ะมื้อนี้จะ จับคู่เขาบ่หรือจะมาตะเล็กวิ่งอีกมาเบิ่งกันนะครับเส้นดีให้มากัน นะครับ ให้วิ่งบนล่างคือเก่าล่ะครับวิ่งบนล่างคือเก่า เอาวิ่งรูดนะครับ วิ่งรูดสำหรับสายวิ่งสายรูดกันนะครับบ่ควรพลาดนะพี่น้องเนาะ บนล่างนะครับ นะครับบนล่าง นะครับ บนล่าง แปดกับสามนะครับพี่น้องพี่ แปดกับสามนะครับ เสียนาดีให้วิ่งแปดกับสามนะครับ เด่นที่ สามนะครับเด่นที่สาม แอดประเดแต้มสีเลยพี่น้องเพราะว่าสีหมดนะครับหมดหมึกพอดีนะครับ ก็เลยบริเติมกันนะครับ อ่ะนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เมื่อเบิ่งจับคู่กันที่นี่เส้นดีจับคู่ตัวใดก็จะมีหกคู่แล้วก็ตัวระวังหนึ่งคู่นะครับได้เป็นเก้าคู่อ่ะเจ็ดคู่นะครับมาที่แปดสามนะครับแปดห้าแปดสี่แปดสามแปดห้าแปดสี่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับอ่ะแล้วก็สามห้านะครับสามสองนะครับและสามสี่นะครับพี่น้องนี่ครับมีหกตัวหกคู่นะครับเอาระวังนะครับกันตัวกันเส้นหดีกันนะครับกันแปดเจ็ดนะครับอาจจะมาตกกลับของเลขไทยนะครับเลขรัฐบาลไทยออกเจ็ดแปดเพิ่นกันให้แปดเจ็ดนะครับคันมามาได้นี่จะมาตัวนี้ว่าสันเพิ่นว่านะครับเอาตัวเน้นมาเบิ่งตัวเน้นนะครับตัวเน้นของเส้นดีเน้นให้นะครับเน้นให้แปดสามสามสี่นะครับเน้นกันอยู่ที่สองคู่นะครับสองคู่แปดสามสามสี่ตัวกันก็คือแปดเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเบิ่งควบคู่กันไปก็ได้พี่น้อง เอฟ ซี นะเดี๋ยวว่างวดที่ผ่านมาของเซียนดีนะครับเซียนดีนะครับงวดที่ผ่านมานะครับอ่ะเซียนดีงวดที่ผ่านมานะครับผมให้วิ่งนะครับให้วิ่งเจ็ดกับสองนะครับเจ็ดกับสองโอ้โหปรับกล่องแห้งปวดพี่น้อง <laughs> ไปอาลาดสินเลยอ่ะเส้นได้ดีงวดที่ผ่านมาให้วิ่งเจ็ดกับสองนะครับเข้าที่สองนี่ของเก่านะครับเด้อจะจับกูว่าเขางวดนี้ของไม้ของวันจันทร์ที่สี่เส้นได้ดีให้วิ่งแปดกับสามเด่นที่สามนะครับพี่น้องถ้าบ่ซี่ก็อ่านผิดอ่านถูก <laughs> จำเป็นต้องชี้แล้วพี่น้อง เอฟ ซี อย่าฝากแคปหน้าจอยามเวลาแอดซี่ตัวเลขกันอ่านะครับผมเน้นที่แปดสามกับสามสี่กันแปดเจ็ดอ้าวที่นี่แคปหน้าจอกันเอาไว้นะครับ ให้สุดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อ่ะนะครับแคปหน้าจอกันเอาไว้เด้อ กับลาวพัฒนาของเซียนนาดีขอให้ปังๆชุกๆคุณหมานกัน ครับผม